สวัสดีครับ เอกราช Happy Warehouse นะครับ วันนี้นะครับผมมา รีวิวโกดัง มินิfactory นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อยู่ด้านหลังสำนักงานขนส่งพื้นที่สี่นะครับ ขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับติดผนัง Happy พี ยู เรียบร้อยแล้วก็ ก่อผนังติด ติดหลังคามุงหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ นะครับ เป็นตัวโกดังนะครับ ข้างล่างมี office นะครับ ยี่สิบห้า ตารางเมตร แล้วก็ข้างบนก็มี office นะครับ ยี่สิบห้า ตารางเมตรเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหลังสำนักงานขนส่งพื้นที่สี่นะครับ รั้วสีม่วงนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เป็นโกดังให้เช่าของเรานะครับ ตอนนี้ว่างอยู่สามหลังนะครับ หลังนู้นก็สร้างเสร็จไปแล้วนะครับ มีคน ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูภายในนะครับ นี่เป็น office สองชั้น ก็มีบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีท มีฉนวนด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของผนัง Happy พี ยู นะครับ ติดโครงข้าวเหล็กขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ด้านหลังเป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ตัวนี้เป็นประตูม้วนระบบมอเตอร์นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ บันไดขึ้นชั้นสอง จะเห็นได้ว่าโกดังของเรานะครับ จะไม่มีเสากลางกั้นเลยนะครับ ใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่นะครับ โกดัง minifactory ขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร โครงสร้างเป็นโครงสร้าง เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับ เสาเป็น เสาเหล็กรีดร้อนหรือเหล็กวายแฟง แล้วก็โครงหลังคาเป็นโครง truss นี่ครับ ใช้เหล็กรีดรีดเย็นนะครับ เหล็กกล่องถักเป็นโครง truss นี่ flashing ต่างๆ ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ วันนี้ยึดด้วย bracing เป็นบังกิ้นนะครับ นี่ช่างกำลังไล่เก็บงานอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างนอกนะครับ อืม อืม ตัวข้างนอก ตอนนี้ก็
เอาสก๊อตไบรท์มาทำความสะอาดนะ
ติดเกล็ดระบายอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของห้องน้ำอยู่ด้านหลังข้างนอก อันนี้เป็น หลังที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ อืม อืม นี่ช่างกำลังเก็บงานหลังคานะครับ <laughs> หนังแฮปปี้พียูติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำ
โอ้ เดี๋ยวแต่งขอบนะ
ห้องน้ำนะครับ
หรือใครก็ได้
กวาดหน้าลายเรียบร้อยแล้วนะครับ รอที่จะติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วก็ปูกระเบื้องข้างในนะครับ อันนี้เราขึ้นอยู่ ยี่สิบสี่ หลังนะครับ ตอนนี้ สร้างเสร็จไปแล้วหนึ่งหลัง แล้วก็หลังนี้เป็นหลังที่สองนะครับ ขายอยู่ แปดล้านเก้านะครับ จอง หนึ่งหมื่น บาท ครับ วันทำสัญญานะครับ วางเงินอีก ห้าหมื่น แล้วก็ผ่อนดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผ่อนกับธนาคารนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มารีวิว นี่นะครับ เกล็ดระบายอากาศ ผนังแฮปปี้พียู เทปูนนะครับ เป็นพื้นทางเดินนะครับ รอบเลยนะครับ มาดูภายนอกมุมนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ ผนังแฮปปี้พียูนะครับ ลายก่ออิฐสวยงามนะครับ เพิ่มความหรูหราให้ตัวอาคารของท่านนะครับ เป็นผนังนะครับ ด้านหลังเป็น แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ แล้วก็ ด้านหน้านะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียม เคลือบสีนะครับ ลายก่ออิฐนะครับ คุณสมบัตินะครับ ช่วยป้องกัน ช่วยระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ ไม่ลามไฟด้วยนะครับ ทดแทนการก่ออิฐแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้ตัวอาคาร บรรยากาศนะครับ สำนักงานขนส่งพื้นที่สี่ที่มาทำใบขับขี่นะครับ จากถนนสุวินทวงศ์นะครับ เข้ามา หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ที่นี่นะครับก็มีโกดังเช่านะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังนี้นะครับ เก้าร้อยแปดสิบสี่ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่า เก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับที่เป็นสีฟ้า ถัดไปหนึ่งห้องก็มีร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตรค่าเช่าสองหมื่นสามแล้วก็ สีดำตรงนั้นนะครับเป็นสามร้อยตารางเมตร office นะครับค่าเช่าสี่หมื่นนะครับ หาดใหญ่มาถึง ถนนของ minifactory ของเราก็ ทำ มาแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ รีวิวงานก่อสร้างโกดัง minifactory ลาดกระบังหนองจอกเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ สนใจจะสร้างโกดังคลังสินค้านะครับโกดังสำเร็จรูป Happy Warehouse นะครับ เอกราชศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง สี่นะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับเราออกแบบ ประเมินราคาเบื้องต้นให้ฟรีเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ